โอ้โห เร่งสุดเลยนะ เที่ยงนะครับเที่ยงหนึ่งนาทีนะครับ ขบวนเจ็ดสิบหกนะครับ ช้าหกสิบสองนาทีนะครับ เดี๋ยวถ้าวันนี้ห้าสามหลีกกับสี่สามสี่อีกเดี๋ยวพาไปดูที่หนองพวงนะครับ คาดว่าน่าจะหลีกนะครับเพราะว่าดูจากเวลาแล้ว น่า น่าจะหลีกนะครับ น่าจะห้าสามน่าจะหลีกอยู่หนองพวงนะครับ มีฝนเล็กน้อยนะครับตอนนี้แต่มีแดดนะครับ เดี๋ยวรอดูสี่สามสี่ นะครับว่าจะหลีกที่หนองพวงหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้พาไปดูนะครับ โอ้เมื่อวานไม่ได้มาถ่ายเจ็ดห้านะครับ มาแล้วบอกรอโบกมือด้วยนะครับแต่ไม่เปิดหวีดนะครับ นี่ เจ็ดหกนะครับเจ็ดหกวนเจ็ดสิบหกนะครับ เจ็ดหกน่าจะไปหลีกหนองฉิมนะครับ สี่สามสี่อาจจะมาหลีกหนองพวงนะครับ แต่ต้องรอดูอีกทีนะครับ หลีกกับห้าสามนะครับ อ่ะขบวนสี่สามสี่นะครับ ออกชุมทางผู้ใหญ่ตามเวลานะครับ ไม่ได้หลีกกับห้าห้าสามที่หนองพวงนะครับ เพราะว่า เขาให้หลีกบ้านเหลื่อมนะ เดี๋ยว ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอ้โหดูรางตัวนี้รกมากเลยเนี่ย ดูดิ รางตันนะครับตรงนี้เป็นรางตันนะครับ อย่างรกเลยอะ ดูดิดิ คือมองไม่เห็นรางเลยนะครับ เนี่ย ช่วงน้ำแบบน้ำเยอะๆเนี่ยมันท่วมไปหมดเลยนะครับตรงนี้แถบนี้ น้ำไหลซัดไปหมดเลย เดี๋ยวสี่สามสี่จะมานะครับ อันนี้ก็ เนี่ยเห็นไหมรอยรอยไม้นะ ไม้ทั้งไม้ทั้งดินอะ พัดไปกับอ่า น้ำนะครับดิดูดิ อันนี้รอยเขามาเทหินนะเนี่ย นะครับ แต่เทเหมือนเทแล้วไม่อัด อันนี้รอยขูดอะรอยรถ รถขูด ก็รอสี่สามสี่นะครับเดี๋ยวห้าสามไปถ่ายที่บ้านแล้วกันนะครับผมนึกว่าจะมานึกว่าจะมาหลีกกันตรงนี้โอ้โหไม่หลีก ถามว่าตามจริงก็ปล่อยมาได้นะแต่ว่า เขาก็ไม่ได้ปล่อยมานะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ราบลุ่มนะครับเครื่องกั้นลงแล้วนะครับตอนนี้ เครื่องกั้นอัตโนมัติ รถเหยียบเหยียบแท็ก แถบนู้นปุ๊บสัญญาณส่งมาตู้นี้เลย ก็ตรงนี้มันต่ำนะผมว่าถ้าถมถมขึ้นอีกน่าจะดีนะครับมันต่ำมาก แล้วเป็นดินทรายด้วยนะครับช่วงนี้คือทรายหมดเลย เป็นดินทราย สี่สามสี่ก็มาแล้วนะครับนู่นนะครับ มีรถนะครับ มีรถมา อย่าฝ่านะพี่ เปิดวีด นี่ครับ ว่าแล้ว วีดดังนะครับนี่ สี่สามสี่ หนึ่งศูนย์สี่สาม สองสี่นะครับ โอ้โห ซิ่งดีดีจริงๆนะครับ อีกบ้านเหลื่อมนะครับ บ้านเหลื่อมก็ประมาณถึง ถึงบ้านผมก็ประมาณอ๋อสิบ ถึงตรงที่เราถ่ายนะครับก็ประมาณสิบ สิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านกัน แหมนึกว่าจะมาหลีกที่นี่ เที่ยงสิบหกนะครับเอ้ยไม่ใช่บ่ายโมงสิบหกนะครับขบวนห้าสามนะครับมาแล้วนะครับ หลีกที่ บ้านเหลื่อมนะครับกับสี่สามสี่ หลีกกับเจ็ดหกอยู่หนองฉิมนะครับ โดนสองขบวนเลย มีห้าห้าหกมาด้วยนะครับ อ่าขบวนรถตรวจทางนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะออกกี่โมงนะครับก็ มาถึงบัวใหญ่แล้วนะครับ มาแล้วครับ ขบวนห้าห้าสามนะครับ เดี๋ยวจะมีห้าห้าสี่แล้วก็ห้าห้าหกนะครับวันนี้ห้าห้าหกน่าจะมาก่อนนะครับมาเร็วมากห้าห้าหก ไปแค่อุดรนะ แล้วก็กลับ อ๋อวันนี้มีน้ำมันนะมั้ย วันนี้มีน้ำมันนะครับ หัวเดิมนะหัวเดิม โอ้โห วันนี้อาจจะหลีกสี่สามเก้าอยู่บัวใหญ่นะเนี่ย มาแล้วครับห้าห้าสาม อาจจะหลีกสี่สามเก้าอยู่บัวใหญ่นะเพราะว่า วันนี้มาช้ากว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน ตอนนี้น่าจะถึงบัวใหญ่แล้ว เพราะว่าเมื่อวานหลีกสี่สามสี่อยู่หนองพวงนะครับ ไปแล้วครับผม เจ็ดห้าเดี๋ยวดูนะว่าจะออกมาดูหรือเปล่า อาจจะออกมานะครับ เอ้า สี่สามเก้าไม่ได้เข้าล้างหลีกวะ มา ปิดกุญแจนี่ เอ้า สี่สามเก้ามาพอดีครับ ไม่ได้เข้าล้างหลีก เอา มาก่อนเวลาอีกนะน่ะ ห้าสี่หลีกอยู่บัวใหญ่นะครับ ไม่ได้หลีก ห้าสี่หลีกอยู่บัวใหญ่นะครับ ก่อนเวลานั่นเนี่ย อันนั้นอันนั้นเพื่อนเขานะครับที่ทำสีอยู่ มาแล้ว กลับแล้วครับขบวนห้าห้าสี่นะครับ ก็วันนี้หลีกสี่สามเก้านะครับแล้วก็ค่อยออกนะครับ ก็เริ่มเริ่มช้าเรื่อยๆแล้วนะครับเริ่มช้าเพิ่ม ขึ้นทีละนิดนะครับ ก็มาเร็วติดกัน หลายวันแล้วนะเกือบอาทิตย์แล้วนะ ช่วงนี้มาเร็วมาก มาก่อนเวลานะครับ ขบวนห้าห้าสี่ มีห้าหก จอดอยู่บัวใหญ่นะครับ แต่ไม่รู้จะออกตอนไหน เพราะว่าขบวนนี้เขาชอบ มาจอดดับเครื่องแล้วก็รอออกเย็นๆ มาถึงตั้งแต่บ่ายสองเนาะ ขบวนห้าสี่นะครับ โอ้โห เร่งสุดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขบวนต่อไปเป็นห้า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 หกมาเร็วเดี๋ยว จะลองไปดูตรงข้อต่อ โอ้ยสั่นมาก โอ้โหกว่าจะผ่านไปแต่ละคันเร็วนะ คือ กว่าจะขึ้นเนินได้ดูดิ แรงมากนะน่ะ